ค่ะใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็สามารถไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมีอีกเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันกันค่ะในช่วงที่คนไทยอยู่ในช่วงของความเศร้าโศกนะคะแต่ว่าก็มีบุคคลหนึ่งที่อยากจะทำดีเพื่อถวายพ่อหลวงนะคะนั่นก็คืออากงวัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
74 ปีค่ะได้ประกาศผ่านทาง Facebook นะคะว่าจะมีการแจกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกรวมถึงธนบัตรที่ระลึกนะคะซึ่งเป็นธนบัตรแล้วก็เหรียญกษาปณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอากงบอกว่าจะแจกฟรีโดยไม่ต้องมาแย่งต่อคิวกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องการแสดงความอาลัยและก็แสดงความจงรักภักดีซึ่งจะเป็นส่วนเล็กๆเพื่อให้คนไทยระลึกถึงพระองค์ท่านนั่นเองนะคะอากงท่านนี้คืออากงเจริญ ธีระเสถียรโสภณวัย 74 ปีเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะก็ไปโพสต์แจกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกฟรีค่ะผ่าน Facebook ของหลานสาวก็คือวินนี่น่ารักโดยบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายกติกาง่ายๆนะคะอากงเจริญเขาตั้งขึ้นมาเป็นรอบๆค่ะโดยให้ผู้ใช้ Facebook ที่มีมากกว่า 200 คนเข้ามาขอรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกตามต้องการนะคะพอได้กลับไปเขาก็กลับมาอวยพรและขอบคุณอากงผู้ใจดีรายนี้กันทุกคนเลยค่ะบอกว่าเหตุผลที่อากงเจริญให้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกฟรีเพราะว่าหลังจากเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำให้ประชาชนเริ่มเก็บสะสมทั้งภาพถ่ายภาพวาดเหรียญต่างๆเป็นที่ระลึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็มีราคาสูงขณะที่ตนเองนั้นชื่นชอบการสะสมเหรียญและก็ธนบัตรที่ระลึกในหลวงมานานแล้วและได้เก็บของที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านไว้ทุกอย่างโดยเฉพาะเหรียญแล้วก็ธนบัตรที่ระลึกธนบัตรเก่าเพราะตนเองก็เป็นคนไทยธรรมดามีพ่อเป็นคนจีนมีแม่เป็นคนไทยครอบครัวทุกคนรักในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงขอถวายความอาลัยและแสดงความจงรักภักดีด้วยการแจกเหรียญและธนบัตรที่ระลึกฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งโดยรอบแรกประกาศแจกเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ ค่ะ
80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จำนวน 50 เหรียญไปแล้วค่ะส่วนรอบที่2นะคะมีการแจกธนบัตรที่ระลึก 100 บาท 5 ชุดธนบัตร 1 บาท 5 บาท 10 บาท 5 ชุดเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 10 ชุดกติกาง่ายๆค่ะคือผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเท่านั้นก็คือคนไทยทั้งประเทศนั่นเองค่ะ
ค่ะโอ้โห ดูธนบัตรของอากงนะคะที่สะสมเอาไว้แล้วเก่าจริงๆนะคะคุณลำพาแต่อากงก็ไม่ได้หวงเลยอยากจะแบ่งปันกันนะคะเพื่อเป็นส่วนเล็กๆให้คนไทยได้มีโอกาสระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านเองค่ะก็ทำทุกอย่างเพื่อประเทศไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ